สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ผัดปลาไหลครับปลาไหลซุปรันเอามาจากอุทัยครับ นี่ครับ น่าจะประมาณโลนึง มีเครื่องของเราครับ อันนี้น่าจะเก็บไว้นานแล้วแต่ก็ใช้ได้อยู่ เป็นวันนี้ผมจะผัดใส่พริกแกงใต้ครับ ผัดพริกแกงใต้ แกงใต้จะหอมเผ็ดรสรสจะจัดหน่อย ไม่ใส่ มันจะไม่ตำเครื่องครับใส่พริกแกงอย่างเดียว นี่ครับเครื่อง อ่าเดี๋ยวก็สับปลาไหลกันครับ นะครับสับปลาไหลก่อนครับ โอ้มีดยังคมครับ มีดยังคมนะครับเพราะว่าผมเป็นคนรับเองครับ คือมีดบ้านนี้มีดไม่กลัวเมียนะครับ รับถ้ามีดไม่คมทำกับข้าวไม่อร่อยครับ มันทำแล้วมันขัดใจครับ ต้องใช้มีดคมๆอย่างนี้ครับ นี่ก็จะเป็นพริกพริกแดงครับอันนี้ เม็ดจะเก็บไว้เพาะนะครับ เม็ดนี้จะเก็บไว้เพาะน่าจะเกิด น่าจะขึ้นนะ เดี๋ยวเก็บเม็ดไว้ อันนี้ผมจะเก็บเม็ดไว้เพาะ ลองเพาะดูนะครับ น่าจะขึ้น ตรงนี้น่าจะปลูกง่าย เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็ถ้ามันขึ้นเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาเราลงชำน้ำเลยครับ นี่น่าจะได้อยู่ อันนี้คนละพันน่าจะคนละพัน คนละสายพันธุ์เก็บได้เหมือนกัน เม็ดที่มี สีขาวๆนี่เม็ดยังไม่เสียน่าจะใช้ได้ นะ เก็บไว้ อันนี้คือเป็นสีสันนะครับ สีสัน ให้มีสีสันหน่อยโอเค ไปแล้วก็สับปลาไหลครับ อันนี้ก็ สับปลาไหลต่อครับ อันนี้ปลาไหล อืมมา สวยๆนะครับ ชิ้นไม่ใหญ่ครับเอาชิ้นพอดีคำ นี่ก็ หัวก็เอาได้นะครับตัดตัดแค่ปะ จะงอยปากออกแล้วก็ผ่าครึ่ง แค่นี้ครับ
นิ้วนิ้วหมด
ทางนี้ก็เป็นทีมงานนะครับ
ใช่ครับ
มีทุกอย่างครับนี่ครับ นี่ก็หวานเจี๊ยบเลยครับโอ้ยทั้งสีโอ้หามึงเอ้ยบ่ไทยบ่ได้ไทยบ่ได้
อันนี้ไม่หวาน
อ่าครับวันนี้ก็มาในเมนู ผัดปลาไหลครับผมวันนี้ใช้กระทะเหล็กครับ แล้วก็พริกแกงใต้ครับ ใส่ใช้พริกแกงอย่างเดียวครับใช้ ใช้อย่างอื่นไม่ใช้อย่างอื่นครับ อ่านาทีแล้วครับ ปลาไหลลงไปครับ อันนี้ก็ออกเหลืองๆหน่อยนะครับนี้ เหมือนดูเหมือนพริกแกงจะน้อยไปครับเดี๋ยวใส่เพิ่ม ถ้าใส่กะทิไปนี่จะเป็นยังไง อันนี้ผัดเป็นพริกแกงใต้ครับ รสชาติกลิ่นจะออก หอม หอมกลิ่นเหมือนเครื่องเทศ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยครับ ใส่เครื่องลงไปครับโอ้มะเขือใส่ไปเป็นลูกอย่างนี้เลยครับพี่น้อง บ่ได้เลยครับพี่น้องใส่ยังสีบ่ได้ครับ อู้พริกเป็นหน่วยยังสีบ่ได้เลยครับ <laughs> เกินไปหัวนะ เต็มหม้อเลยครับ เดี๋ยวตั้งไว้ให้ ตั้งไว้ให้มะเขือสุกหน่อยๆนะครับ สุกนิดนึง แล้วค่อย เอาผักลงครับ ก็จะเป็นผัดแห้งๆเลย โอเคครับ อ่าตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้ว ก็ อันนี้นะครับ ลงไปเลยครับกะเพราลูกโดด ไม่ต้อง แกะเม็ดแกะอะไรนะครับใส่ไปหมดเลย อันนี้เป็นผัดแบบธรรมดานะครับ ผัดแบบเถื่อนๆครับ อันนี้เป็นสูตรของผมเองครับผัดเถื่อนๆไม่เหมือนใครครับ แล้วก็นี้ผักแล้วนี่ นี่ครับเครื่อง เครื่องจะเยอะหน่อยนะครับวันนี้เป็น คือกับข้าวการทำกับข้าวของผมนี่จะไม่มี ตายตัวนะครับจะไม่มีสูตรตายตัวคือทำยังไงก็ได้ให้มันอร่อยให้คนที่เราทำให้กินเขา อร่อย แล้วก็ เรากินก็อร่อย ประมาณนั้นแหละครับผมไม่มีสูตรตายตัวนะครับ คือ ถ้าไม่อร่อยก็เททิ้งครับแค่นั้นครับผม ตามนี้ครับ สุดยอดครับเนี่ยผัดผัดปลาไหลครับผัดปลาไหล สุดยอดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม